หลังจากพักเบรกช่วงเลขแรกนะครับไปประมาณสองสัปดาห์ก็ปิกมาลุยกันต่อสำหรับไทยลีกสามโซนเหนือในเลขที่สองนะครับ ซึ่งที่น่าสนใจแหมเรื่องนึงก็คือเรื่องของดาวซันโวสูงสุดของโซน ตอนนี้คนที่ครองตำแหน่งดาวซันโวสูงสุดอยู่ที่ทีมแม่โจ้ยูไนเต็ดครับโม่แม่สะเรียง ทองชัยอัมพรวิมานครับยิงไปเจ็ดประตู เกมล่าสุดในการเจอกับทางด้านของพิษณุโลก เอฟ ซี นะครับ โม่แม่สะเรียงแผลงฤทธิ์บ่ออก เล่นไปประมาณหนึ่งชั่วโมงต้องถูกเปลี่ยนออกนะครับก็เลยทำให้บะหมี่สกอร์เพิ่มนะครับในสัปดาห์ที่ผ่านมายิงได้เจ็ดประตูแต่คนที่ยิงประตูได้นะครับเป็นคู่ปรับสำคัญอยู่ในทีมที่ถือว่าเป็นคู่แข่งกันตัวเองก็คือพิษณุโลก เอฟ ซี ไคโอดาซินวาครับทำประตูได้ในเกมล่าสุดนะครับในเกมที่ พิษณุโลกนั้นออกนำแม่โจ้ก่อนนะครับในช่วงต้นครึ่งหลังจากลูกโหม่งนะครับก็เลยทำให้ไคโอดาซินวานั้นทำสกอร์หรือว่าทำประตูจี้ทางด้านของทองชัยอัมพรวิมานห่างกันประตูเดียว ทองชัยนั้นยิงไปเจ็ดนะครับแต่ไคโอนั้นตอนนี้มาเรื่อยๆแล้วครับตอนนี้อยู่ที่หกประตูแล้วนะครับรั้งตำแหน่งรองดาวซันโวสูงสุด ของโซนอยู่นะครับซึ่งก็ คงต้องดูแล้วครับว่า เมื่อจบฤดูกาลแล้วนะครับจะมีเบียดแค่สองคนหรือเปล่าเพราะดูจากตารางแล้วผมว่าน่าจะมีมากกว่านั้นนะครับเพราะว่าแหมคนนึงก็ทำประตูได้ครับในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาได้ถึงสองเม็ดด้วยกันนั่นก็คือทางด้านของไข่ตุ๋นสุรพัฒน์แทนโสภานะครับจากสิงห์เชียงรายซิตี้ ไข่ตุ๋นนี่เคยรั้งตำแหน่งดาวซันโวสูงสุดของโซนมาในช่วงออกสตาร์ทฤดูกาลนะครับถ้าจำกันได้ แล้วก็หายไปช่วงหนึ่งนัดนี้ปิกมายิงสองประตูนะครับในเกมที่ต้นสังกัดอาจจะ การให้กับทางด้านของพิษณุโลกยูนิตี้ไป สองสาม แต่เจ้าตัวนั้นยิงสองประตูนะครับแต่เป็นสองประตูจากจุดโทษนะครับทั้งสองลูกเลย นะครับก็ทำให้ตอนนี้ไข่ตุ๋นสุริภัทรแทนโสภานั้นยิงไปทั้งหมดหกประตูนะครับเต้ากับไคโอดานซินวารั้งตำแหน่ง รองดาวซันโวสูงสุดอยู่แต่อาจจะส่วนต่างกับฟอร์มของทีมเนาะเพราะว่าเชียงรายซิตี้เองตอนนี้ บัชนะไขมาหกนัดติดต่อกันแล้วนะครับแล้วก็การถึงสี่นัดด้วยกัน ล่าสุดก็อย่างที่บอกครับการให้กับพิษณุโลกยูนิตี้แต่ที่น่าสนใจแหมคนหนึ่งครับนี่ก็หายไปเมิน ยิงเมื่อใดทีมมีแต้มประมาณนั้นหรือเปล่านั่นก็คือทางด้านของเมทัศน์กาจารี เจ้าเม่นนะครับหมายเลขเจ็ดของเขลางยูไนเต็ดพญาไก่ขาว มาทำประตูสำคัญให้กับทีมสามารถที่จะแบ่งแต้มกับ ทางด้านของนอร์เทิร์นนครแม่สอดใด เป็นจังหวัดวินาทีฟรีคิกในช่วงวินาทีบาปเลยนะครับเป็นช่วงวินาทีบาปเลยก็ได้เพราะว่ายิงเสร็จปุ๊บนี่จบการแข่งขันเลยนะฮะเป็นประตูตามตีเสมอครับทำให้ทางด้านของ เขลางยูไนเต็ดนั้น มีแต้มในเกมนี้นะครับถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้จังหวะที่ก่อนที่จะได้ฟรีคิกเนี่ยจังหวะฟาวจังหวะนั้นเนี่ย หลายคนก็ตั้งข้อสังเกตว่ามันมาหน้าฟาวโดยเฉพาะทางด้านของเชียร์ของทางฝั่งนอร์เทิร์นนครแม่สอดนะครับซึ่งเมทัศน์กาจารียิงได้ก็เป็นประตูที่สี่ของเจ้าตัวครับในในฤดูกาลนี้แล้วลองไปดูเรคคอร์ดของเขลางยูไนเต็ดครับ ตั้งแต่ออกสตาร์ทฤดูกาลมายิงห้าประตูเมทัศน์ซัดไปสี่เพราะฉะนั้นเมทัศน์กาจารีห้ามป่วยห้ามลาห้ามขาดนะครับมันทีมยิงมาได้แน่นอนส่วน ที่น่าสังเกตก็คือในเกมล่าสุดในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา หลายๆทีมมีการเสริมนักเตะ นะครับแล้วก็ทีมที่น่าจับตามองนี่น่าจะอยู่ที่พิษณุโลกยูนิตี้ที่ไปชนะเชียงรายซิตี้ได้ถึงบ้าน สามสอง สามประตูที่ยิงได้นั้นเป็นสองนักเตะต่างชาติหน้าใหม่ที่เข้ามาในเลขสองนะครับคนแรกก็คือทางด้านของเซวานอัลจาบี้ อันนี้ยิงสองประตูนะครับในเกมนั้นนะครับหมายเลขเจ็ดครับเป็นศูนย์หน้าชาวสวีเดนเลยนะครับเป็นนักเตะที่เคยเล่นให้กับลำปาง เอฟ ซี มาแล้วสูงใหญ่ครับทางด้านของอัลจาบี้อัลจาเบรี่นะครับขออภัยส่วนแถมคนหนึ่งก็คือกิลเยโม โมไรราอันนี้ก็ยิงหนึ่งเม็ดยิงหนึ่งประตูนะครับในเกมที่ทีมพิษณุโลกยูไนตี้หนีไปเป็นสามประตูต่อหนึ่ง นะครับโดยทางด้านของโมไรราเนี่ยเป็นนักเตะบราซิลนะครับส่วนหมายเลขเจ็ดสิบเพื่อกับพิษณุโลกยูไนตี้ในเลขที่สองดีกรีแบบธรรมดานะครับเคยเป็นนักเตะทีมชาติบราซิลชุด ยู สิบเจ็ด มาแล้วนะครับก็น่าจะเป็นการเสริมที่ลงตัวของพิษณุโลกยูนิตี้เพื่อที่จะบดเบียดแย่งนะครับในการลุ้นไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกหรือเปล่าน่าสนใจนะครับสำหรับสองนักเตะใหม่ของพิษณุโลกยูนิตี้ครับส่วน นักเตะใหม่ที่เข้ามาแห่งคนหนึ่งแล้วก็ทำประตูได้ทันทีมาจากของทางด้าน โรงสีแม่ใจธนโชติวัฒน์พะเยาครับเป็นนักเตะเกาหลีใต้นะครับชื่อยูเอ่อพระชื่อชูวูยุกนะครับ ซึ่งก็ย้ายมาจากพรามแบงคอก นะครับซึ่ง ก็พอ ย้ายทีมมาลงเล่นนัดแรกยิงประตูได้เลยอย่างเงี้ยนะครับก็ถือว่าเป็น perfect start เลยแหละนะครับ แล้วก็เป็นประตูที่ทำให้ทางด้านของโรงสีแม่ใจธนโชติวัฒน์ออกนำทางด้านของ นครสวรรค์ซีแควร์ซิตี้นะครับเกมนั้นจบลงด้วยชัยชนะของเจ้าบ้านนะครับก็เรียกได้ว่า กลุ่มที่เสริมนักเตะใหม่เนี่ย ได้มาแล้วยิงประตูได้แล้วก็ยังจะมีแฮมคนหนึ่งครับนี่น่าจับตามองเลยนะ นั่นก็คือทางด้านของออสการ์ปาเป้ครับที่ย้ายมาซบอุตรดิตถ์ศักดิ์สยาม เอฟ ซี ในเลขที่สองนะครับเพราะว่าดีกรีคนนี้บัตรธรรมดาครับ เคยเป็นอดีตดาวซัลโวสูงสุดของไทยลีกสามโซนอีสานมาแล้วเมื่อฤดูกาลที่แล้วแล้วก็ในเลขแรกเนี่ยตอนเล่นให้กับอุบลครัวนภัส เอฟ ซี ก็ยิงไปถึงสี่ประตูมาเล่นอุตรดิตถ์นัดแรกก็ทำประตูได้เลย ต้องดูครับว่าดาวยิงชาวกาหน้าคนนี้เนี่ยจะช่วยอุตรดิตถ์ศักดิ์สยาม เอฟ ซี คือได้ไปลุยไปลุ้นต่อในรอบแชมเปี้ยนส์ลีกหรือเปล่านะครับดาวซันโวก็น่าสนใจการลุ้นพื้นที่ไปเล่นรอบแชมเปี้ยนส์ลีกก็คงจะอยู่กลุ่มทีมเหล่านี้แหละครับที่เสริมนักเตะนะครับบอกว่าจะเป็นแม่โจ้ยูไนเต็ดนะครับเป็นพิษณุโลกยูนิตี้พิษณุโลก เอฟ ซี โรงสีแม่ใจธนโชติวัฒน์พะเยาแล้วก็รวมไปถึงอุตรดิตถ์ศักดิ์สยาม เอฟ ซี น่าสนใจน่าติดตามครับสำหรับไทยลีกสามโซนเหนือในฤดูกาลนี้ครับ